อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ เป็นอนุสาวรีย์แห่งชัยชนะของไทย ในกรณีพิพาทระหว่างไทยกับอินโดจีนฝรั่งเศส อันมีสาเหตุเนื่องจากว่ารัฐบาลไทยเนี่ยขอให้รัฐบาลฝรั่งเศส ปรับปรุงเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับอาณานิคมของฝรั่งเศส ด้านอินโดจีนให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ฝรั่งเศสพยายามประวิงเวลาเรื่อยมา กระทั่งปี 2483 ฝรั่งเศสเนี่ยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สอง ฝรั่งเศสจึงขอทำสัญญาสงบศึกกับไทย และสัญญาจะไม่รุกรานไทย รัฐบาลไทยนะครับจึงยินยอมโดยมีเงื่อนไขให้ฝรั่งเศสปรับปรุงเขตแดนให้เรียบร้อย ทั้งต้องคืนดินแดนลาวและกัมพูชาที่ยึดไปคืนให้กับไทยด้วย ฝรั่งเศสนะครับเห็นแบบนั้นก็ปฏิเสธข้อเสนอ และเริ่มรุกรานไทยด้วยการยิงปืนข้ามแม่น้ำโขง ส่งเครื่องบินล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย และในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2483 เครื่องบินฝรั่งเศสได้เข้ามาทิ้งระเบิดที่จังหวัดนครพนม ไทยเนี่ยจึงได้ตอบโต้และเคลื่อนกำลังเข้ายึดดินแดนในอินโดจีน ส่วนที่เป็นของไทยกลับคืนมาหลายแห่ง การรบนะครับดำเนินอยู่จนถึงวันที่ 28 มกราคม 2484 ญี่ปุ่นเนี่ยจึงขอเสนอตัวเป็นกลางในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททำให้ผลนะครับก็คือฝรั่งเศสยอมคืนดินแดนบางส่วนในอินโดจีนให้ไทย ซึ่งในครั้งนั้นนะครับมีผู้เสียชีวิตเป็นทั้งทหารตำรวจและก็พลเรือนครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับจึงสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อเทิดทูนวีรกรรมของทหารตำรวจและพลเรือนที่เสียชีวิตไป การออกแบบอนุสาวรีย์นะครับมีแรงบันดาลใจ 5 ประการคือ 1. ปฏิบัติการของกองทัพทั้ง 4 2. ปฏิบัติการอย่างกล้าหาญของกำลังพลโดยเฉพาะ 3. อาวุธทหารที่ใช้สู้ 4. เหตุการณ์สำคัญที่ต้องเปิดการสู้รบ และ 5. ความสนใจของประชาชน นอกจากนี้นะครับงานออกแบบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยยังมีรูปแบบมาจากพระปรางวัดอรุณราชวราราม เพราะพระปรางวัดอรุณนะครับนั้นเป็นสัญลักษณ์ทางทัศนคติทางพระพุทธศาสนา และยังเป็นสัญลักษณ์ของการกอบกู้บ้านเมืองให้ได้รับอิสรภาพ และสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมาใหม่ กอบกู้เอาเอกราชคืนมา และได้สร้างกรุงเทพมหานครเป็นราชธานี อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั้นเมื่อดูองค์รวมแล้วเนี่ยจึงคล้ายกับพระปรางวัดอรุณสำหรับตรงกลางอนุสาวรีย์นะครับเปรียบเสมือนด้ามปลายปืนแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้อันแหลมคมทั้งปัญญาและอาวุธ องค์ประกอบโดยรอบคือทหารแห่งกองทัพไทยที่เข้ารบกับศัตรูเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องดินแดนอันเป็นราชอาณาจักรไทยรักษาเอกราชของชาติไทย ดาบปลายปืนส่วนด้ามตั้งเป็นฐานเหนือเพดานห้องโถงใหญ่ภายในห้องโถงนั้นนะครับจะใช้เก็บกระสุนปืนใหญ่และอัฐิทหารที่เสียชีวิตไป ส่วนด้านนอกนะครับรอบโคนด้ามปลายปืนนะครับ มีรูปปั้นหล่อทองแดงวีรชนขนาดความสูงนะครับก็คือขนาด2เท่าของคนจริงประกอบด้วย5เหล่าได้แก่ทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและก็พลเรือนครับ ที่ฐานอนุสาวรีย์นะครับมีแผ่นจารึกทำด้วยหินอ่อนตัวอักษรหล่อด้วยทองแดงแสดงรายชื่อวีรชนที่เสียชีวิตจากกรณีพิพาทไทยกับอินโดจีนฝรั่งเศส และต่อมานะครับกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้ประกอบพิธีบรรจุอัฐิวีรชนผู้กล้าหาญจากสมรภูมิอื่นๆและจารึกชื่อเพิ่มไว้ที่แท่นฐานอนุสาวรีย์อีกด้วย